รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้รับชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเลือกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม อรุณใสซองแจ้งแสงตะเวนมนฝ่าไม่พี่น้องเอ้ยเสียงไก่ขันดอกจนๆบอกคนฝ่าวให้ลุกมา สกุณาเจ้แจ้วห้องแซวๆออกบินเซินเป็นสัญญาณดอกปุกเอิญลุกหนึ่งเข่าดอกเป่าไฟ เป็นไปตามวิถีเข้าอีสานเฮาแต่เก่าก่อนลุกตื่นนอนตั้งแต่เช้าเตรียมหนึ่งเข่าไว้ใส่ง่าย สายสายมาเตรียมติบเข่าเหนียวหนึ่งสุกห่อนดอกไม้ไหมใส่บาทหลวงพ่อนั่นหวังต่อเตื้องพระนิพพาน อีสานยังรักษาได้วิถีไทยบ้านแต่เก่าของแต่เดิมมุ่นมั่งเข้าลูกหลานเฮาเฝ้าถนอมพี่น้องเอ้ย คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยพ่อเลี้ยงภูเม็งซื้อง่ายขายของบ่ต้องเอาควายไปตลาดให้ยุ่งยากรับโปรโมทฟาร์มเปิดราคาหน้าคอกควายน้อยควายใหญ่ควายผู้ควายเถิกควายตัวแม่หรือควายตัวเมียบ่ว่าสิเป็นควายเนี่ยกระรับเบิดอยากซื้ออยากขายอยากไปหามาแวก็โทรไปเถอะแม่0872299337
ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหนองตุ้มนก รู้สึกว่ามื้อนี้ตลาดแตกพี่น้องงัวควายหลายหลาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งราคากันว่าราคาตอนนี้มันขึ้นหรือลงเนาะครับผมเดี๋ยวตามพ่อเลี้ยงมาครับผมเอาพี่น้องครับเดี๋ยวตามพ่อเลี้ยงมาเบิ่งควายมาพ่อควายเผือกตัวหนึงพี่น้องครับ
นะ
อันนี้ควายเผือกนี่ตัวนี้สูงปานใดครับเนี่ย
140
สูง140เป็นควายสายใดครับ
ของไอ้
เป็นลูกผู้ใดควายตัวนี้ฮะ
เหลาไทยอ่ะ
อ๋อเป็นสายอุทัยพี่น้องครับสูง140ตอนนี้ท้องอยู่แมันบ่ครับเนี่ย
พ่อในฝูงก็ทับ
อ๋อทับพอคุ้มฝูงมาเด้อพี่น้องเด้อครับผม เบิ้งโครงสร้างพี่น้องครับเบิ้งโครงสร้างเบิ้งหาง เบิ้งหางเบิ้งเล็บครับผมควายตัวนี้ก็ถือว่า เป็นตะเลี้ยงอยู่พี่น้องแต่ว่าต้องมาถามราคาพี่น้องว่าราคาเพิ่นเปิดไว้หลายปานใดครับผม เบิ้งโครงสร้างเขาก็ถือว่าเป็นเขาตกขั้นซ่อนตาจอมไข่เล่าปลาคอข้อปลาเข็งสันหลังปลาโบหูใบตองซาดอันนี้ถูกต้องตามอัตลักษณ์ของควายไทยเด้อพี่น้องเด้อครับผม ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
210,000
ราคาเราเปิดไว้210,000 บาทราคาสามารถต่อรองได้เนาะครับเนาะครับผมราคาสามารถต่อรองได้อยู่ไกลอยู่ไกลสนใจอยากไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าซื้องัวซื้อควายซื้อตัวเมียนี่แหละครับผมมันจังสิเอาแพ่แม่ลูกตอนนี้คือทองนะครับทองได้จักเดือนครับผม ทองประมาณได้
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อแต่ว่าประกันทองอยู่แต่ว่าอ๋อพอคุ้มฝูงครับพอคุ้มฝูงแต่ว่าประกันทองอยู่พี่น้องครับผมแต่ว่าบ่บันใจว่าได้จักเดือนแล้วครับผมคือซื้อตอนนี้คือซื้อหนึ่งได้สองได้พี่น้องเด้อราคาเราเปิดไป220,000ก็ถือว่าซ้ำซื้อเฮี้ยนได้ซ่านบ้านแหได้ป่าไข่เอาเมียไม่ได้ลูกพร้อมจังสิได้ซอยงานเด้อพี่น้องเด้อบาทที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เบอร์หยังครับผม
064
0
064
064
404
404
8705
8705ครับผมซื้อว่า
เอ
ซื้อมาเอเอาครับผมครับผมเบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไปได้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งบ่ทันเดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสิขึ้นให้ในรายการนะครับผมลองโทรมาซื้อมาขายมาหามาแวะครับผมขายกับบ่ได้ขายแพงขายแบบขายธรรมดาเงินมากควายไปครับผมเอาโอเคมันๆนะครับเด้อ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งควายงามตัวนี้ลูกเก้าเจริญเด้อพี่น้องเด้อความสูงสูงหลายปานใดครับ
130
สูง130เป็นของมาเดี่ยวแสนล้านฟาร์มเนาะครับเนาะครับผมเป็นลูกเก่าเจริญมีใบมีเอกสารยืนยันชัดเจนเนาะครับเนาะ
ครับผม มีครับมี
อัตลักษณ์ควายไทยตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางเงาเลยเข้าสันหลังป่าบูหูไปตองซ่านนี่เป๊ะเลย
ขาใหญ่แข้งขาใหญ่
ครับผม แข้งขาหนังหนาซายใหญ่พี่น้องครับ
อ่างใหญ่
นายกอกเป็ดครับเขาเป็นเขาตกขั้นซ่อนตาจอมไข่เล่าปลาคอข้อปลาเข็ง อัตลักษณ์ของควายไทยมีขวานหาบเงินหาบทองนะพี่น้องได้หางเงาเลยเข้าสันหลังปลาบูนี่เป๊ะท้ายเป็นท้ายบักเน่าตัดพี่น้องครับ
ครับถ่ายใหญ่
เป็นควายตัวเมียสิครับนี่
เมียครับ
อ๋อควายตัวเมียพี่น้องสูง130วันดีครับ
ครับ
เป็นควายจักเดือนแล้วครับนี่มาเดียวครับ
15 เดือนครับ
ควาย15 เดือนแสดงว่าตอนนี้ก็คือเป็นควายน้อยอยู่
ปี 3 เดือน ครับ
ยังบ่ทันได้พร้อมที่จะทับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดซื้อไปแล้วก็จังไปหาพอดีๆทับเอา
บอค่อยหน่อยอยู่ ครับ
ครับผมควายปีกว่าครับผม
ครับผม
บัตรที่นี่ราคามาเดียวเปิดไปหลายปานใดครับนี่
ห้องไว้250,000ครับ
ราคาเราห้องไว้250,000พี่น้องเอ้ยได้ยินราคาเพราะอยากเตะขี่ใส่งัวครับผม
<laughs>
รา
ต่อได้
คาถือว่าราคาสมน้ำสมเนื้อเนาะครับเนาะ
ห้องก็ซื้อดอกมันสมบ่เบิ่งเอารอด
ครับผม ราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อพี่น้องผู้ใดซื้อไปแล้วก็ลองไปพัฒนาเอานะครับหาพอดีๆทับเอาเพราะว่าควายตัวนี้มันเป็นควายน้อยอยู่นะครับผม
ครับผม ครับผม แม่นครับ
นี่แหละเขาว่าจบจังเจ้างานจบจังเจ้าจูงเขาเฮี้ยนหอละตดใส่ปิดประตูข้างนั้นปิดหน้าต่างข้างนี้อมขี้เป้าตาผมเรียกกันแม่นคนเนี่ย
เบื้องนี้แน่พ่อเลี้ยงเนี่ย
บ่ธรรมดาได้ครับเนี่ย
เบื้องนี้มันแน่นี่
ราคา220,000มาดีครับมาเดียวครับ
ขาใหญ่ครับ
โอ้แข้งขาใหญ่หนังหนาสายใหญ่ครับนายกอกเป็ดครับผมราคาที่เราเปิดไว้เด้อพี่น้องเด้อบัตรที่นี่เบอร์โทรศัพท์มาเดียวที่สามารถติดต่อได้ครับผม
ครับผม 099
เบอร์099
167
167
1126
1126ครับผมเบอร์นี้สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาบ่ได้รับแต่ยามนอนหลับนะครับเนาะครับผม
ครับ นอนรับก็ลุกขึ้นมารับคือเก่าล่ะ
อ๋อครับผมครับเอาโอเคมันๆครับเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับผม
มันจะโทรมา ครับผม มันสะเดือดตื่นขึ้นมาคือเก่า
ครับผมมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เป็นควายตัวผู้หรือตัวเมียครับบัดนี้
ตัวเมียครับตัวนี้
ตัวเมียครับบัดผู้ปากเป็นกสิมาควายแม่เด้อพี่น้องเด้อครับผมบัดตัวนี้สูงหลายบันไดมาเดียวครับ
ตัวนี้สูง127
ตัวนี้สูง127โอ้พี่น้องขวัญหาบเงินหาบทองขวัญรับแอกขวัญงำเง่าของเราถือว่าชัดเจนตัวนี้เป็นควายสายใดก่อนครับนี่
ลูกล้าน500,000ครับเนี่ย
อ๋อลูกล้าน500,000พี่น้องครับแต่ก่อนนี่เป็น
เป็น 500,000
เป็น 500,000เดี๋ยวนี้เป็นล้าน500,000แล้วครับผม
แมน
ตัวนี้ตอนนั้นคือคุ้มโตหรือมีใบครับ
มีใบได้ใบอยู่ มีครับ
อ๋อแสดงว่าถือว่าเป็นลูกล้าน500,000ยุคใหม่แล้วมีใบมีหลอดมีเอกสารยืนยันชัดเจนบ่ได้ตัวหลอกต้มตกลมฉีมาเถิกลอยเที่ยวทางเลิกเหยียบฉีมาจนเจ็บท้องเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
ครับผมมีใบมีหลอดนะครับผม ควายงามของวิไลฟาร์มนะครับล้าน500,000เด้อพี่น้องเด้อมีใบมีเอกสารยืนยันชัดเจนบ่ได้ตีแถลงเบาเอาเล่ามาจากตอก
ครับ
จักบ่ถือคอยอบ่ถือป้องให้กินข้าต่างขิงเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมความสูง
สูง128 27 28นี่แหละครับ
128 พี่น้อง 27 28นี่คือรับประกันความสูงเป็นควายตัวเมียครับผมเป็นลูกล้าน500,000นี่เราเขาว่าสีออกเหล้าเขาออกงามพี่น้องครับ
แมน ครับ กูล่ะ แมนสีดอกเหล้านะ
ครับผมเนี่ยสีเหล้าถือว่าเป็นควายที่หายากได้พี่น้องได้ผู้ใด มีเงินมีทองจัง โทรมานะครับผมเดี๋ยวบัดที่นี่สิมาถามเรื่องราคาบัดนี้
ย่างหนาตาตั้งเลย ครับ
ราคาตัวนี้มาเดียวเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
12,500ครับ
ราคา12,500 เอาพี่น้องราคาแม่พี่น้อง
ต่อรองได้
อันผู้ใดมาเห็นแล้วว่าซื้อเมียบ้านแม่สีดาในราคานี่ครับผม
ครับผม
ถือว่าสมน้ำสมเนื้อไทยก็ถือว่าเป็นไทยบักเน่าตัดเด้อพี่น้องเด้อครับผม ราคาตัวนี้ก็เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนครับ
12,500ครับ
12,500พี่น้องครับผมราคาสมน้ำสมเนื้อผู้ใดสนใจแล้วก็ลองโทรมาซื้อมาขายมาหามาแวะเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไปนะครับผมเอายังมีอีกป่ะครับมาเดียวครับ
มีสองตัว
เอามีสองตัวเดี๋ยวไปเบิ้งครับผมควายงามเด้อพี่น้อง ครับผมมาเบิ้งอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เป็นควายตัวผู้หรือตัวเมียครับมาเดียวครับ
ตัวเมียครับผม
อ๋อครับผมเป็นควายตัวเมียนะครับเนาะครับผมเป็นควายตัวเมียตัวนี้เป็นผู้ใดครับเอ้าลูกแก้วฟ้าปกติแก้วฟ้ามันเป็นควายเผือกนะครับ
แม่ดำ
อ๋อแม่ดำมันออกมาทางแม่สิครับตัวนี้โอ้
แม่เกิดอยู่กับผมเลยตัวนี้
อันนี้เกิดอยู่กับคอกเราเลยเป็นลูกของแก้วฟ้าแก้วฟ้าพอเล่านี่ราคาตอนนี้ได้ยินข่าวว่าไปฮอด65
แม่มัน
ล้านแล้วแม่นบ่ครับผม
โตแมน
ครับผม
มันงามเด้อพ่อยดอน
อ๋อราคาไปฮอด65 ล้านเด้อพี่น้องเด้อควาย
มันดักสูงได้พอแต่ว่ามันบ่ได้สีมันได้สีแม่
พอ อ๋อสูงได้พอแต่ว่าสีออกมาทางแม่
แมน
ครับผมบ่คือฝรั่งตัวนี้ฝรั่งปกติคือได้พอแม่ส่วนมากครับผม
แม่มันติดเขมรหลายโพด
โอ้ครับผมบัดที่นี่ท้ายเบิ้งท้ายไปครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นลูกของแก้วฟ้ากับแม่สายใดครับนี่
แม่ขายบ้านเขาได้ละสูง 140
อ๋อแม่เป็นสายพัฒนาความสูงหลายปานใดครับ
สูง133
สูง133เป็นควายตัวเมียได้อพี่น้องผู้ใดซื้อไปก็สามารถเอาไปทับไปหยังได้เลยครับผมเบิ้งอ่องข้อได้อพี่น้องเด้อ หนักหนาสายใหญ่คือกันบัดที่นี่อยากฟังราคาตัวนี้ครับมาเดี๋ยวเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
12ครับ
ราคาเราเปิดไว้12ก็คือ120,000นะครับเนาะ
แมนครับ
ครับผมราคาเราเปิดไว้120,000เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อก็ลองโทรมาซื้อมาขายมาหามาแวะ
ต่อรองได้
เพิ่นว่าไก่คอยไก่แต่บ้านหัวให้ดอกหน้าสวนไก่คอยไก่แต่ม่วนหมู่เฮือนกับเราเด้อพี่น้อง
ครับ
ส่วนว่าจ่าเจ้าสองเฮาจะได้ห่างต่างคนมันสิอยู่ต่างบ้านคำเว้าจะห่างกันครับผม บัดที่นี่ยังมีอีกมันมาครับ
มีตัวนี้ลูก
มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับตาเป็นตานกเป็ดน้ำเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายตัวนี้ครับผม อัตลักษณ์ของควายไทยถือว่าชัดเจนนะครับผมความสูงหลายปานใดครับตัวนี้
ตัวนี้สูง129 30ครับ
สูงประมาณ130ควายตัวนี้เป็นสายไหนครับวันนี้
ลูกเบิ่ม
ลูกเบิ้มพันล้านมีเอกสารยืนยันชัดเจนพี่น้องครับเป็นลูกของเสียเบิ้มพันล้านครับผม เป็นลูกของเบิ้มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อครับผมมีใบมีเอกสารยืนยันชัดเจนทุกตัวนะครับผม
ครับ
บัดที่นี่ตัวนี้ก็เป็นควายตัวเมียคือกัน
ครับผม
เป็นควายตัวเมียได้ประมาณจักเดือนก็ครับเนี่ย
ตัวนี้เอามันจะเปลี่ยนเหรออยู่ปี2 เดือน
ตัวนี้ประมาณปี2 เดือนครับผมเป็นลูกของเสียเบิ้มพันล้านครับผมเบิ้งคันซื้อเขาว่าซื้อตัวเมียนี่แหละคือจังว่า
แมนครับ ปี2เดือน
ไปฆ่า3 ปีพ่อตอหี3บอพี่น้อง
เบื้องหางมันเนี่ยผมเบื้องทั้งดาบ
ครับผม ซื้อควายตัวเมียมันออกแพ้แม่ลูกไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ้งหาง
หาง
โอ้ครับผมหางเขาว่าขันควายงามนี่ส่วนมากหางสีเงาเนาะครับหางลามเนาะครับเนาะ
หางเงา โค้งหางไงไปหางเงาครับ
ครับ โอ้ครับผมอัดถือว่าโอเคเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งหางเล่านะครับผม
ครับ
หางกับเป็นผู้งามงามครับผมราคาตัวนี้มาเดี๋ยวเปิดไว้ร้านปานไหนก่อนครับนี่
150,000ครับ
ตัวนี้ราคาเราเปิดไว้150,000ครับผมราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อครับผม
ครับเง่า
ราคา150,000นะครับผมเง่าซ้ำกันกับผาพาเวทผู้ปากเป็นนะครับเนาะผู้บางคนก็ว่าเง่าซ้ำรถไฟก็มีนะพี่น้องเด้อครับผม
แมน แมน แมนครับผมเง่าเง่า
อัตลักษณ์ของควายไทยถือว่าชัดเจนนะครับ
โอ้ยที่หัวเขา
ตัวนี้ขวัญอัตลักษณ์ของเราที่ชัดเจนที่เด่นๆก็มีขวัญเนาะครับเนาะเรื่องขวัญเนาะ
กูล่ะ ควัน ลงมานี่มันสี
โอ้ขวัญหลายมีขวัญงำเง่าขวัญ
ควันหลาย
ดาวเรื่องขวัญ
ครับ
หาบเงินหาบทองครับผมควายตัวนี้ครับผมอัตลักษณ์ของควายไทยแข้งขาใหญ่นะครับผมเป็นลูกของเบิ่มพันล้านของเสียเบิ่มพันล้านเอาย้ำเทื่อหนึ่งนะครับเบอร์โทรศัพท์มาเดียวครับผม
099
เบอร์ 099
167
167
1126
1126 ครับผมเอาหมานๆนะครับเด้อครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผมมาเบิ่งควายงามเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นลูกเก่าเจริญตัวผู้หรือตัวเมียครับผม
ตัวแม่ครับ
ผู้ปากเป็นกสิวาตัวเมียผู้ปากเป็นกสิวาตัวแม่เด้อพี่น้องนะบาบ่คือกันครับมักบ่คือกันคนในโลกจอวอมักบ่คือกันมักไปไผไปมันต่างกันความเบาเด้อพี่น้อง บัดที่นี่ควายตัวนี้เป็นลูกเก่าเจริญอายุจักปีครับจักเดือนครับนี่
15 เดือนครับ
ควาย15 เดือนพี่น้องควาย15 เดือนสูงหลายปานใดครับ
130กว่าครับ
สูง130กว่ามีเอกสารยืนยันชัดเจนว่าเป็นลูกเก่าเจริญพี่น้องครับผมมีเอกสารเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้แถลงเอาเรามาจากตอกจักมาถือคอยอมาถึงป้องให้กินข้าต่างสิงเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
วันที่ผสมควายตัวนี้วันที่3 ธันวาคมปี62นะครับ คลอดปี63นะครับทีนี้ 65ควายเกือบ2
ครับผม
ปีแล้วนะครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อควายเกือบ2 ปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นควายตัวเมียนะครับผม ซื้อตอนนี้เป็นแม่สาวอยู่ยังบ่ทันได้เป็นทับมันบ่ครับ
แม่สาว ยังไม่ได้ทับครับ
อ๋อยังบ่ได้ทับครับผมผู้ใดซื้อไปก็ต้องไปหาพอดีๆนะครับเนาะ เกือบ2 ปีควายตัวนี้ก็ถือว่าปีกว่าถือว่าโอเคนะครับเนาะครับผมกับความสูงขนาดนี้นะครับอัตลักษณ์ของควายไทยตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาว
ครับผม
หางยาวเลยเขาสันหลังป่าบูหูใบตองแข้งขาหนังหนาสาใหญ่อยู่พี่น้องครับเป็นต่อไปพัฒนาต่ออยู่ครับผมลูกเก้าเจริญครับบัดที่นี่อยากฟังราคาบัดนี้ ราคาเปิดไปหลายปานใดก่อนครับ
เปิดไป100,000ครับ
ราคาเราเปิดไว้100,000พี่น้องราคาเป็นตะฟังเป็นตะเตะขี่ไส้งวดแต่พี่น้องราคาไหมครับถือว่าราคาสมน้ำสมเนื้อนะก็จะขี่ไส้สมซักเอาเองเด้ได้ฟังราคาเราครับผม ของพ่อพ้นหรือของ
ของผมพ้นครับ
พ่อพ้นเป็นของพ่อพ้นนะครับผมควายงามนะครับควายงามของพ่อพ้นได้พี่น้องได้เป็นลูกเก่าเจริญมีเอกสารยืนยันชัดเจนราคาที่เปิดไว้ก็คือ
100,000 บาทครับ
100,000 บาทถ้วนเลยสิครับ
ครับผม
อ๋อ100,000 บาทถ้วนเลยพี่น้องราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อครับผมได้ฟังราคาเพราะจะขี่ไส้สมซักเอาเองพุ่นละ บาทที่นี่ราคาแสนถ้วนอีกราคาก็สามารถต่อรองได้นะครับ
ได้ครับผม
ครับราคาสามารถต่อรองได้อยู่ไกลอยู่ไกลสนใจอยากไปพัฒนาต่อได้พี่น้องเนาะลองโทรมาซื้อมาขายมาหามาแวะครับผมน้ำพอพ้นครับเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เบอร์ยังครับผม
ครับ091ครับ
เบอร์ 091
935
935
4469ครับ
4469ครับผมติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้เบอร์เมียถือหรือเบอร์มือถือเนาะครับเนี่ย
เอามือถือครับ
เบอร์มือถืออาจารย์ครับผม
เอาอีกเบอร์หนึ่งนำ
เอาอีกเบอร์หนึงครับผม
085ครับ
เบอร์ 085
ครับ637
637
8172
8172 ครับผม
ครับเบอร์ประพ้นครับ
ครับผมเอาโอเคครับผมลองโทรมาซื้อมาขายมาหามาแบบไม่จังตัวครับมื้อนี้ครับผม
มือนี้ก็เอามาเด่นๆมิโตนี่แหละครับ
อ๋อครับผมเอาโอเคมันๆเด้อครับเด้อครับผมครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับ
อ๋อพี่น้องว่าเบิ่งควายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อถือว่าหางใหญ่อ่างใหญ่เราว่าเป็นควายสายพัฒนาเพิ่นว่าเลี้ยงสร้างเขาขายง่ายได้กินคาเลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีเด้อพี่น้อง ครับผมเบิ่งอัตลักษณ์ของควายไทยตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางยาวเลยเขาสันหลังปลาบูหูใบตองซาดอันนี้เป๊ะพี่น้องครับสีออกเล่าเขาออกงามนี่ อัตลักษณ์ของควายไทยเด้อพี่น้องเด้อแข้งข้อครับผมถือว่าเป็นควายเป็นตะพัฒนาต่อนะครับผมแต่ว่าเป็นควายสายบ้านเฮาติครับนี่สายพัฒนาเด้อพี่น้องป้าตัวควายสายพัฒนาครับผมคือตัวใหญ่แท้พี่น้องครับผมเบิ้งท้ายครับผมท้ายก็ถือว่าท้ายบักนาวตัดนี่แหละเขาว่าเจ้าผู้ไทยหลับรวยควายงามเมืองขอนแก่นผู้ใดน้อยสิได้ขึ้นครับท้ายบายแสใส่หลังเขาว่า บาทที่นี่สถานะนี่ท้องหรือบ่ท้องครับนี่
ท้องครับผ่านแล้วสร้างอุดร
โอ้ท้องผ่านแล้วทับกับผู้ใดไปครับ
ครับสร้างอุดรครับ
ทับสร้างอุดรมีใบมีหลอดมีเอกสารยืนยันชัดเจนว่าได้ตัวหลอกต้มตกล้มฉิมาถึกลอยเที่ยวทางเลิกเหยียบฉิมาจนเจ็บท้องตัว
มีครับมีเอกสาร รับครับรับประกันครับ
อ๋อรับประกันครับผมรับประกันได้พี่น้องเด้อเอาซื้อไปตอนนี้คือซื้อหนึ่งได้สอง
ครับซื้อหนึ่งได้สอง
อ๋อซื้อหนึ่งได้สองถือว่าซื้อเฮี้ยนได้ซ่านบ้านแหได้ป่าไข่เอาเมียไม่ได้ลูกความจังสิได้ซอยงานเด้อพี่น้องเด้อ บาทที่นี่อยากฟังราคาเด้อครับบาทนี้ราคาแล้วเปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
ครับอยากได้12ครับ
ราคาเท่าไหร่ก่อนครับ
120,000 บาทครับ
เอา บาทพี่น้องราคามาเป็นตะฟังครับแต่ได้ฟังราคาเพราะจะขี่ได้ส่งซักเอาเองพอได้นี่ ราคา120,000 บาทปฏิครับ
ครับ
บาทโทษพี่น้องราคามันถูกเกินโตผมได้ครับเนี่ยราคาผู้ใดได้ฟังพอเลี้ยงผู้เม่งเบาเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ถือว่าเป็นพัฒนาต่อนะครับซื้อหนึ่งได้สองถือว่าซื้อเฮี้ยนได้ซ่านบ้านแหได้ปลาไข่
คุยกันได้ครับ
เอาเมียไม่ได้ลูกพร้อมบุญสั่งตั้งแต่หลังครับผมนี่แหละครับว่าเลี้ยงสร้างเขาขายง่ายได้กินขายเลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องเกษตรกรผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อนะครับผม ท่องกับท่องสร้างอุดรไว้ได้จักเดือนผ่านรอบเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผ่านเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อครับผม ถือว่าเป็นควายที่น่าพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อถือว่า โค้งสร้างเล่าใหญ่นะครับผมโค้งสร้างใหญ่นะครับซื้อไปตอนนี้บ่ผิดหวังเนาะครับบ่
ครับ
ครับผมกับฝากพี่น้องเพิ่นว่าเห็นหางเงาพวงควายอย่าฟ้าว่าปลาไหลเขาจะเป็นแนวงูสิตอดตายบ่ทันหูเสียงป่าป่าห้องควายเจ้าของอย่าฟ้าว่าเด้อพี่น้องเด้อซื้อไปแล้วจังว่าควายเจ้าของครับอยากฟังราคาแล้วเปิดไว้หลายปานใดครับนี่120,000
ครับ120,000 บาทครับ
ราคาก็สามารถต่อรองได้อยู่ไกลอยู่ไกลสนใจอยากไปพัฒนาต่อเนาะครับเนาะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เลยครับบัดนี้
083
เบอร์083
205
205
8202
8202ครับซื้อว่าพ่
พ่อฉลองครับ
อฉลองครับผมเบอร์โทรศัพท์นี่ติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะ
ครับ
ครับผมไม่ได้รับตั้งย่ำนอนรับพี่น้องครับเบอร์มือถือหรือเบอร์เมียถือก่อน
ครับ เบอร์มือถือครับ
เบอร์มือถือเนาะครับเนาะนึกว่าเบอร์ย่ายถือ
ครับ
ครับผมเอามันได้ตาเด้อครับผม
ครับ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 ขอบคุณหลายๆครับ
เอาครับผมมาเบิ่งควายอันนี้เป็นควายสายพัฒนาเนาะครับเนาะ
ครับ
ความสูงหลายปานใดก่อนครับนี่
สูง137ครับ
สูง137สถานะท้องจริงครับนี่
ยังครับยังบ่ทันได้ท้องนะครับ
อ๋อยังไม่ทันท้องแต่ว่ามีลูกติดมาตัวหนึ่งนะครับผม
ครับลูกที่ครับ
ลูกเป็นลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่
ตัวผู้ครับผม
อ๋อผู้ปากเป็นกันที่ว่าตัวเถิกเนาะครับนะครับผม อันนี้เบิ้งลูกเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกตัวผู้ครับเป็นลูกผู้ใดครับนี่
ลูกกลมเขานี่แหละครับ
อ๋อเป็นลูกของกรมคำว่ากรมคือของกรมปศุสัตว์เด้อพี่น้องเด้อครับผมเบิ้งควายตัวนี้ความสูง137 38นะครับผมมีลูกติดมาตัวหนึ่งสถานะตอนนี้คือท้องว่างเพราะว่าลูกก็ยังร่างน้อยอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมเบิ้งไทยเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ้งไทยครับผมเบิ้งหางว่าหางเงาเลยเขาบ่ควายส่วนมากเขาเจ้าขันว่าหางลำๆเขาเจ้าสนใจเด้อพี่น้องเด้อไทยก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ท้ายก็ถือว่าท้ายถือว่าเป็นท้ายบักนาวตัดอยู่เนาะ
ครับ
ครับผมเบิ่งสันหลังได้พี่น้องเด้อให้เลือกเอาผู้ใดสนใจเพราะว่ามักบ่คือกันเพราะว่าคนในโลกจะบอกมักบ่คือกันมักไปไผไปมันต่างกันของความเบาเด้ผู้หนึงมักเมียเฒ่าผู้หนึงเอาเมียหนุ่มทุกผู้เบามักก้อยเด็กน้อยมักขนมพี่น้องครับมักบ่คือกันก็สั่นละปลุกเฮียนตามใจผู้อยู่แขนอูตามใจผู้นอนครับผมง่วงบ่กินหญ้าขืนคมกับเขาหักหมูบ่กินห้ำแสนสิทธิกำลังเบิกได้พี่น้อง บัดที่นี่ราคาเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับเนี่ย
86ครับ
เอาราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อพี่น้องครับผมราคาแล้วเปิดไว้86ราคาสามารถต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ094
เบอร์094
084
084
9364
9364ครับผมซื้อมาห้อย
ครับ ซื้อลำพองมาจากภูกระดึงครับ
อ๋อมาจากภูกระดึงห้อยลำพองมาจากภูกระดึงเด้อพี่น้องเด้อครับเอาพี่น้องมาเบิ่ง
สวย
ควายน้อยถือว่าเป็นควายสายพัฒนาเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เล่าออกมา4ตัวขายเป็นคู่มาเลยเตะครับ
ขายหมดนี่ละ16อ่ะ
โอ้ขายเป็นคู่แยกก็แยกขายก็ขาย
แยกก็แยกจ้ะ
โอ้ขายเป็นคู่ซ้ำกันครับไอ้ปลาท่องโกเด้อพี่น้องเด้อครับผมมาเบิ่งครับความสูงไล่เลี่ยกันเนาะครับส่วนมากก็ประมาณ130กว่า
จ้า 120ขึ้นนี่ละจ้ะ
เนาะ 120กว่า 128 29 30ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพอเลี้ยงผู้เม่งก็บ่ได้เอาอุปกรณ์มาวัดนะครับผม
25 ตัวที่สี่มันตัวผู้เด้อหัวหน้าเอ้ย
เป็นควายแม่ทั้งสาม
จ้า
โอ้ควายแม่3ตัวให้เบิ่งนะครับผมควายแม่3ตัวก็เดียวผู้ใดสนใจพวกเกษตรกรทุนหน่อยอยากไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากไว้มีตัวผู้ตัวหนึ่ง
จ้า จ้า
ตัวผู้จะอยู่ด้านทางคุณครับผม
จ้า
ครับผมมี4ตัวคันโคมนี่2โคมเนี่ยหรือ4ตัวนี่เปิดไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
16ค่ะ
เท่าไหร่ก่อนครับ
16 160,000ค่ะ
ราคาแล้วเปิดไว้160,000นะครับปกติเห็นตะปูไส้มาขายมือนี้เห็นนางห้อยแล้วพี่น้องตะกอนเห็นตะนายห้อยเด้อ
จ้า
มือนี้มีนางห้อยนํครับผมราคาแล้วเปิดไว้160,000ขายกับบ่ได้ขายแพงขายก็ขายแบบธรรมดาเงินมาเอาค่อยไปนี่แหละวะ
อันนี้นั่งห้อยแล้ว จ้าตัวนี้ติดลูกเราเด้อหัวหน้า
ครับผม อ๋อตัวนี้มีทองแล้ว
จ้าเตียนกลัวค่ะ
อ๋อพี่น้องตัวนี้มีทองแล้วว่าสันว่าได้เดือนกว่านะครับเป็นควายแม่3ควายผู้หนึ่ง
ไม่ควร จ้า ค่อยไปสาวหมด
ราคาเราเปิดไว้คือ160,000เป็นควายสายพัฒนา
จ้า
ราคานี่เกษตรกรสามารถจับต้องได้ครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาซื้อมาขายมาหามาแวะด้วยครับเด้อเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้คือเบอร์
ค่ะ 082
082
จ้า585
585
9073ค่ะ
9073 ครับผมซื้อว่าห้อย
จ้า แม่บุญเริ่มค่ะ
อ๋อหน้าห้อยแม่บุญเริ่มเอามา
จ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มันเด้อครับเด้อครับผมครับ
จ้า
เอาครับผมมาเบิ้งควายอันนี้เป็นควายสายใดครับพ่อเนี่ย
สายพัฒนาเขาเนี่ยครับ
ควายสายพัฒนาแต่ว่าความสูง144พี่น้องครับผมสถานะตอนนี้ท้องหรือไม่ท้องครับเนี่ย
ท้องว่างครับ
อ๋อสถานะคือท้องว่างบัดนี้มีลูกติดมาป่ะครับเนี่ย
ลูกศิษย์ก็เจริญครับมีหลอดมีใบ
อ๋อลูกของลูกเก้าเจริญพี่น้องโอ้เป็นตะเบิงนะครับลูกถือว่าหนังหนาสายใหญ่เป็นลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่ ลูกตัวผู้พี่น้องลูกตัวผู้ได้จักเดือนแล้วครับนี่
ตัวผู้ได้4 เดือนครึ่งครับ
ตัวผู้ลูกตัวผู้ได้4 เดือนครึ่งพี่น้องครับผมแต่ว่าเบิ้งหน้าเบิ้งตาเบิ้งแข้งเบิ้งขาเด้อพี่น้องเด้อลูกเก่าเจริญป้าตัวถือว่าแข้งขาใหญ่พี่น้องครับผม แข้งขาใหญ่ครับผม ครับผม เบิ้งไทยถือว่าเป็นไทยบักนาวตัดพี่น้องสันหลังปลาบูหูใบตองซาดครับผมถือว่าอัตลักษณ์ของควายไทยเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นควายสายพัฒนามีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวผู้นะครับผมมีขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจ่านะครับขวัญบอดีคือขวัญใต้ตาขวัญสีดาห้องไห้ขวัญใต้ท้องขาซองน้องหิ้งขวัญไปห้างเปิดสินอันนี้คือขวัญบอดี แต่ว่าควายตัวนี้ถือว่ามีแต่ขวัญที่เป็นมงคลมีแต่ขวัญดีนะพี่น้องเด้อมีขวัญหาบเงินหาบทองขวัญงำเงาครับผมไทยถือว่าเป็นไทยบักนาวตัด
เอาไทยเพิ่นเบิ่งดู
เป็นลูกของเก่าเจริญมีใบมีหลอดมีเอกสารยืนยันชัดเจนบ่ได้ตีแถลงเบาเอาเล่ามาจากตอกจักว่าถึงคอยอว่าถึงป้องให้กินข้าต่างขิงได้พี่น้อง เบื้องหน้าเบื้องตานะครับควายตัวนี้สูง144สถานะท้องว่างตอนนี้คือซื้อไปปุ๊บถือว่ามีลูกติดไปตัวหนึ่งเป็นลูกตัวผู้นะครับเนาะ ราคาที่พ่อเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
เปิดไว้220,000ครับ
ราคาเราเปิดไว้220,000ครับผมของพ่อหมอลำเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดสนใจนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เบอร์หยังพ่อ
099
เบอร์099
478
478
6471
6471 ครับผมเอามันๆเด้อพ่อเด้อครับผม
พ่อหมอลำ ครับ
ครับผมมีอีกตัวหนึ่งของพ่อหมอลำครับผมเป็นควายตัวผู้และตัวเมีย
ลูกบักล้าน 500,000 ครับล้าน 500,000
ลูกล้าน 500,000มีใบมีหลอดนะครับผม
ครับ ครับ
ครับผมมีขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจ่าขวัญหาบเงินหาบทองเด้อพี่น้องควายตัวนี้
ด้วยเป็นสาวครับ
ควายแม่สาวเป็นควายแม่สาวยังบ่ทันทับเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อายุจักเดือนแล้วครับนี่
อายุได้ ส้นสิส้น2 ปีครับ
อายุสิเข่า2 ปีแล้วเบื้องหน้าเบื้องตาพี่น้องความสูงสูงหลายปานใดก่อนครับนี่
สูง135ครับ
สูง135เด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกของล้าน500,000ครับเป็นควายตัวเมียตอนนี้คือพร้อมที่จะทับแล้วผู้ใดซื้อไปก็จังหาพอดีๆครับเอาครับผม แข้งขาถือว่าแข้งขาข้อเบิ้งข้อเบิ้ง แข้งขาเด้อพี่น้องเด้อถือว่าน่าพัฒนาต่ออยู่ครับราคาเราเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
ราคาเปิดไป170,000ครับ
ราคาพอหมอลำเราเปิดไว้คือแสนเท่าไหร่ครับ
170,000ครับ
170,000ครับราคาเราเปิดไว้170,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อราคาก็ถือว่าอาจจะมาต่อรองกันเอาผู้ใดอยากได้แบบใดเนาะ
ต่อรองได้เบิดครับ
ครับผมมาต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาครับผมมาเบิ่งควายสายพัฒนานะครับผมของเจใหญ่หนองเรือเล่าครับผมมือนี้เอามาความสูงหลายปานใดครับนี่
บ่ได้ว่าจ้า
อ๋อความสูงบ่ได้วัดนี่เป็นควายตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่
ตัวผู้จ้า
เป็นควายตัวผู้เป็นควายสายพัฒนานะครับเด้อครับผมราคาเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับ
25,000จ้าต่อรองได้
ราคาเปิดไว้ 25,000ราคาสามารถต่อรองได้เป็นควายสายพัฒนาแต่ว่าแข้งขาก็ถือว่าโอเคแข้งขาดีๆพี่น้องครับผม25,000ราคาสามารถต่อรองได้ยุคไกลยุคไกลสนใจอยากไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อครับผมหลังจากตัวนี้แล้วยังมีอีกครับผมมาเบิ่งอีกตัวผู้ใหญ่เด้อครับบัดนี้
จ้า จ้าตัวผู้ใหญ่
ตัวผู้ใหญ่ตัวนี้สูงประมาณ130กว่าเด้อพี่น้องเด้อครับผมเดี๋ยวยางไปเบิ่งครับผม เบิ่งข้อพี่น้องครับเบิ่งข้อเบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาเขาถือว่าเป็นเขาตกขั้นซ้อนตาจองไข่เล่าปลาคอข้อปลาเข็งตัวนี้สีออกเล่าเขาออกง่ามตัวนี้อัตลักษณ์ของควายไทยเป๊ะเลยพี่น้องครับผมราคาตัวนี้เจ๊ใหญ่หนองเรือเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
37,000 จ้า
อ๋อราคาเปิดไว้37,000ได้ฟังราคาแล้วพ่อจากขี่ใช้ส่งซักเอาเองเด้พี่น้องราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อครับผมราคา37,000ราคาสามารถต่อรองได้เด้อครับเด้อครับผมผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อเป็นควายตัวผู้เป็นควายสายพัฒนาแข้งขา โอเคถูกต้องตามอัตลักษณ์ของควายไทยนะครับผมหนังหนาสายใหญ่ เราหลังจากตัวนี้เรายังมีอีกวะครับผม
ตัวแม่สาวนี่
ไปเบิ้งควายแม่สาวหน่อยครับผม เอาตัวนี้เป็นสายได้ครับนี่
สายพัฒนานี่ล่ะจ้า
อ๋อควายสายพัฒนาแต่ว่างามๆพี่น้องควายตัวนี้ครับผมเป็นควายสาวหน่อยครับผมอายุได้จักเดือนเนาะครับนี่
มันท่านได้ถึง2
ประมาณ
ปีหรอกจ้า
อ๋อบ่ทันถึง2 ปีบ่ว่ายังบ่ทันได้ทับเนาะครับเนาะครับผมยังบ่ทันได้เป็นสัตว์พี่น้องครับผมตัวนี้เจ๊ใหญ่น้องเลือกเปิดไว้หลายไปเลยครับนี่
จ้า 49จ้า
เปิดไว้29 49อ๋อราคาเปิดไว้คือ49,000ราคาสามารถต่อรองได้อยู่ไกลอยู่ไกลสนใจอยากไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นควายสายพัฒนาครับแต่ว่า
4 จ้า
เป็น พัฒนาต่ออยู่ไทยเราก็ถือว่าไทยบักนาวตัดอยู่พี่น้องครับผมถือว่าใส่ได้อยู่ถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งราคาสมน้ำสมเนื้อเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เลยครับผม
092
เบอร์092
059
059
1545จ้า
1545เอาครับผม
เจ๊หยองเรือจ้า
เจ๊ใหญ่น้องเรือเอาครับผมมันๆครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ ไปครับเอาครับผมมาเบิ้งควายน้อยถือว่าเป็นควายน้อยสายพัฒนาแต่ว่าอัตลักษณ์ของควายไทยโอเคเด้อพี่น้องเด้อ ควายเป็นตาจับเป็นตาบายนะครับเป็นตาเลี้ยงโยครับมีอ่องข้อมีอัตลักษณ์ของควายไทยตาแต้มแก้มจำข้ออ่องถุงน่องขาวหางยาวเลยเข้าสันหลังป่าบูหูใบตองสาดควายน้อยตัวนี้ได้มาเหมือนเลยพี่น้องครับผมสีออกเล่าเขาออกงามเด้อพี่น้องเด้อ มีขวัญหลายขวัญมีขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจ๋าขวัญหาบเงินหาบทองพี่น้องครับผม มีขวัญงามเง่านะครับขวัญดาวเรื่องก็มีครับผมนี่คือมีแต่ขวัญที่เป็นมงคลทั้งนั้นเลยครับผมขวัญที่ว่าเป็นมงคลคือขวัญไตทองขาซองน้องฮี่ขวัญแม่ห้างเปิดสินอันนี้เป็นขวัญที่ว่าเป็นมงคลเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า ควายตัวนี้ถือว่าได้มาหมดมีแต่ขวัญที่เป็นมงคลนะครับผมความสูงหลายปานใดครับนี่ ประมาณ120เป็นควายตัวเมียนะครับเนาะเป็นควายน้อยอยู่ได้จักเดือนก็ครับนี่ได้จักเดือนพอปีไป ประมาณปีกว่าไป อ๋อประมาณ11 เดือนความสูงขนาดนี้เด้อพี่น้องเด้อควายเป็นตาเลี้ยงเป็นตาพัฒนาต่ออยู่เป็นว่าเป็นควายที่เกษตรกรสามารถจับต้องได้เพราะว่าผู้ใดทุนหน่อยก็ลองมาเอาตัวน้อยไปเลือกเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผม บัดที่นี่ราคาเปิดไว้หลายปานใดก็ครับนี่ เปิดไว้50ก็คือ50,000แม่นบ่ครับอ๋อราคาเป็นตาฟังพี่น้องได้ฟังราคาเพราะอยากขี่ได้ส่งซักเอาเองพุ่นละราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อขายก็บ่ได้ขายแพงขายก็ขายแบบธรรมดาเอาเงินมาค่อยไปเด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาแล้วเปิดไว้50,000 บาทราคาสามารถต่อรองได้อยู่ไกลอยู่ไกลสนใจอยากไปพัฒนาต่อเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เด้อครับบัดนี้ เบอร์085 323 8092ครับติดต่อได้ตลอดเวลาบ่ได้รับแต่ยามนอนหลับเนาะครับผมอันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือหรือเบอร์เมียถือเท่า <laughs> ครับผมเบอร์เมียถือมาสั่นพี่น้องครับผม เอาครับผมถือว่ามันหมานเด้อครับเด้อราคาเราเปิดไว้ครับผมราคาเปิดไว้ก็เปิดไว้แบบธรรมดาเงินมากค่อยไปพี่น้องครับราคาสามารถต่อรองได้อยู่ไกลอยู่ไกลสนใจอยากไปพัฒนาต่อครับผมกับปากไว้ราคาถือว่าสมน้ำสมเนื้อครับผมเอาโอเคมันหมานครับครับครับ ครับผมพี่น้องครับมือนี้ควายหลายหลายแต่ว่าพอเลี้ยงผู้แม่งยามเมืองแล้วมันก็มีตัวเป็นตะเบิงกับตัวบ่เป็นตะเบิงเนาะครับเนาะก็อันนี้ก็ทายมาให้พี่น้องมาเปรียบเทียบราคาเด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆครับผม อันคิดสีเลี้ยงควายดอนไก่เป็นควายเขาค้ำเลี้ยงควายดำเป็นควายเขาแก้วเลี้ยงง่ายแล้วขายตัวละล้าน2 ล้านเด้อพี่น้องเด้อ ช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่มีพิษมีภัยเด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กน้อยในห้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม